เดี๋ยวจะลง YouTube ด้วยป่ะเนี่ยเอาไหม เออใครลง YouTube อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ใส่ลง YouTube เลย เอาเปล่าเนี่ยลง YouTube จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ
เนี่ยลงเลย
ถ่ายทอดเลยนะ
เอาไหมแล้วทำไมได้ลงไปเปิด YouTube อาจารย์โอเคไหมล่ะ
แล้วเข้าไปที่ YouTube เนี่ยมึงเอ้ยดัง
เออ เอาไหมมา อ่ะเอาเลยอ่ะ มาตามหาอาจารย์อะไรบ้างทำไม
ฮะ จะเอาตัวไหน
คนกด
โหขวดลอยเป็นไหมเดี๋ยวค่ะเอานี่ดีกว่า
อ่ะอ่ะ
Rose Never Die ดีกว่า
อ่ะ ทำไมจำเองนะทำไม
Rose Never Die ดูดีๆ ภาษาไทยเขาเรียกว่ากุหลาบคืนชีพ ตัวนี้ไม่แพง30 บาท ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Rose Never Die อ่ะดูดีๆ This Rose Never Die Rose คือกุหลาบ Never Die คือไม่มีวันตาย Rose Never Die หมายความว่ายังไงดู ก่อนอื่นทำให้มันตายก่อน ตายยัง ใส่ขึ้นมาใหม่ โอ้งงเลย ดูในคลิปไม่มันหรอกลูกต้องมาดูของจริง สนุกกว่าในคลิปเยอะ อย่างเธอดูในคลิปน่ะเธอเห็นอาจารย์สมศักดิ์หลอกเธอใช่ไหม ดูในคลิป
มาดู
เราชื่ออะไรครับ
ธันวาครับ
ธันวาเธอก็บอกว่าสวัสดีครับผมเด็กชายธันวาวันนี้ผมจะมาเล่นชุด Rose Never Die ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยนะเว้ยถึงจะเท่ Rose กุหลาบ Rose Never Die คุณเข้าใจคำว่ากุหลาบที่ไม่มีวันตายไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจผมจะทำให้ดูดู มันตายแล้วครับ ดู มันคืนกลับมาแล้วครับ
อ๋อ
30 บาท
เอาไหมมา
แพงไหม
แพงไหมเอา
เอามาเลย30เอาเป็นวิชาไปนะลูก บอกก่อนนะครับเด็กที่มาเล่นกับผมถ้าทำไม่ได้ผมคืนเงินนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ว่าจะอะไรอีก
เวทมนต์คาถามีจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้
เอา
เอาตัวหนึ่งไปก่อนคุณแม่อย่าเพิ่งเอาเยอะ
ไป
มาจากปากช่องเลยเหรอ
ค่ะก็ตามหาคุณนะ
โอ้โหเฮ้ยมาไกลเลยเว้ยเดี๋ยวต้องถ่ายลงคลิปนะ
ค่ะ
แล้วถ่ายกุหลาบคืนชีพลงคลิปเลยนะ
ได้เลย
แล้วธันวา
ธันวาลงคลิปมา
รู้ป่ะ โหคุณแม่ไม่มีเศษแล้วครับ30 บาทคุณแม่ ผมไม่ค่อยมีเศษแล้วธันวาแบงค์500คุณแม่เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคุณแม่ถือให้ธันวาก่อนนะ แล้วนี่นั่งอะไรมาครับนั่งทัวร์เหรอครับเดี๋ยวนั่งรถมา
ค่ะ
แล้ววันนี้ไม่เรียนหนังสือเหรอลูก
วันอาทิตย์ไม่รับ
แล้วธันวาอยู่ชั้นไหนลูก
เราอยู่ปออะไร
ป.2 เองเหรอ แล้วธันวาจะเล่นเป็นไหมเนี่ย ฮะ ธันวามาหาครูตรงนี้เลยลูกคุณแม่เก็บกุหลาบเด็กเก็บไว้ก่อนเก็บไว้แล้วนะครับ
มา เก็บแล้วค่ะ
มีแบงค์20มาแล้วครับคุณแม่
ค่ะ
ธันวาจับตรงนี้นะลูก
ธันวาลงยูทูบอ่ะ
เฮ้ยคุณแม่เก็บเลื่อนให้ผมด้วย
ไม่เป็นไรค่ะลงไปเลยลงไปเลย
โอ้ยไปอายเอ่ยอะไรลูก ไม่ต้องอายหรอก อายคนนะไม่มีสตังค์นะลูก ให้ลุงดู ลุง ประกอบทางน้อง โอเคเอานะ